Crashing, hit a wall.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลก IT นะฮะในวันอังคารนะฮะที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 นะฮะก็วันนี้นะฮะมีเรื่องข่าวสาร IT นะที่ค่อนข้างจะใกล้ตัวคุณผู้ชมมากๆเลยนะฮะเรียกได้ว่าเดือนมิถุนายนนี้นะฮะก็น่าจะเป็นเดือนเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเลยนะฮะก็ว่าได้ แต่ว่าข่าวแรกวันนี้ฮะค่อนข้างจะใกล้ตัวคุณผู้ชมนะฮะเนื่องจากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะที่รับชมผ่านทาง YouTube เนี่ยนะฮะก็อาจจะตอนเข้าคลิปมาเนี่ยอาจจะเจอโฆษณามาแล้วนะฮะ ก็สืบเนื่องจากไม่กี่วันก่อนเนี่ยนะฮะ YouTube นะฮะได้มีนโยบายการลงโฆษณาใหม่ จากเดิมนะฮะเฉพาะช่องที่เป็น Partner Program ของ YouTube เท่านั้นนะฮะถึงจะมีโฆษณาเนี่ยในตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ทุกช่องก็จะมีโฆษณาแล้ว สืบเนื่องจากข้อกำหนดในการให้บริการฉบับปรับปรุงใหม่เนี่ยนะฮะของ YouTube ที่เมื่อเร็วๆนี้นะฮะได้ปรับปรุงนะฮะเกี่ยวกับข้อมูลการจดจำใบหน้า สิทธิในการสร้างรายได้ของ YouTube นะฮะก็คือเรื่องนี้แหละนะฮะที่มีโฆษณาลงทุกๆคลิปนั่นเองนะฮะแล้วก็เรื่องการเสียภาษีในสหรัฐนะฮะ แต่ประเด็นที่สำคัญเลยนะฮะก็คือ YouTube เนี่ยนะมีการกล่าวว่าจะเริ่มแสดงโฆษณาในช่องที่ไม่ได้อยู่ใน Partner Program นั่นหมายความว่าต่อไปนี้ YouTube ช่องเล็กๆ ที่ยังไม่ได้อยู่ใน Partner Program เนี่ยนะฮะก็จะถูกใส่โฆษณาด้วยนั่นเองนะฮะอีกทั้งนะฮะจะไม่ได้รับส่วนแบ่งรายได้จากโฆษณาด้วยนะฮะ ซึ่งเงื่อนไขของ Partner Program เนี่ยนะฮะก็คือจะต้องมีผู้ติดตามมากกว่า 1,000 คน และมียอดเข้าชมนะฮะวิดีโอเนี่ย 4,000 ชั่วโมงในช่วง 12 เดือน ซึ่งก็เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะฮะ แต่กลายเป็นว่าเหล่าครีเอเตอร์หน้าใหม่ๆเนี่ยฮะก็จะถูกบังคับให้ใส่โฆษณาเข้ามาในวิดีโอที่อัพลง YouTube ทันทีนะฮะ ส่วนผู้ชมที่ไม่ได้สมัครบริการ YouTube Premium เนี่ยนะฮะก็จะต้องเจอกับโฆษณาที่เยอะขึ้น และเจอในทุกคลิปทุกช่องด้วยนะฮะ โดยทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะฮะก็จะเริ่มนะฮะวันนี้นะฮะเป็นต้นไปเลยนะฮะ โดยปัจจุบันนี้นะฮะ YouTube Premium เนี่ยฮะมีค่าบริการอยู่ที่ 159 บาทต่อเดือน ต้องบอกก่อนเลยนะฮะว่าข่าวนี้เนี่ยค่อนข้างจะใกล้ตัวคุณผู้ชมนะที่ใช้โทรศัพท์ Android อยู่นะฮะเนื่องจากว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะฮะด้วยนโยบายพื้นที่เก็บข้อมูลนะฮะของ Google Photos ใหม่นะฮะตามที่ Google ประกาศเอาไว้นะฮะ ผู้ใช้นะฮะจะไม่สามารถที่จะอัปโหลดรูปภาพคุณภาพสูงแบบไม่จำกัดจำนวนได้ฟรีๆอีกต่อไปแล้วนะฮะ นโยบายพื้นที่เก็บข้อมูล Google Photos เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมา จากเดิมที่เคยให้อัปโหลดคุณภาพสูงกันได้แบบไม่จำกัดจำนวนฮะ ก็คือฟรีนะฮะ แบบ unlimited เลยนะฮะ แต่ว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไปนะฮะ เงื่อนไขดังกล่าวนะฮะได้ถูกยกเลิกแล้วนะฮะ โดยรูปภาพทุกๆรูปนะฮะที่ถูกอัปโหลดขึ้นไปบนคลาวด์ของ Google เนี่ยฮะจะถูกคิดรวมกับพื้นที่ของ Google Account นะฮะที่ติดตัวกันตั้งแต่ตอนสมัคร Gmail เป็นครั้งแรกเนี่ยนะฮะ 15 กิกฮะก็คือว่าถ้าสมมติตั้งแต่วันนี้อัปโหลดนะฮะก็จะถูกคิดรวมนะฮะเหมือนกับเราฝากไฟล์ไว้ใน Google Drive อะฮะก็คือจะคิดตัว 15 กิกนั้นด้วยนะฮะปัจจุบันนี้นะฮะถ้าเราอัปโหลดรูปนะฮะลงไปใน Google Photos ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะก็คือว่า จะถูกคิดไปด้วยนั่นเองนะฮะซึ่ง สมัยก่อนเนี่ยนะฮะจะไม่ได้คิดรวมด้วยนั่นเองนะฮะก็คือเหมือนกับแยกแล้วก็เก็บได้เรื่อยๆเลยนะฮะ โดยนะฮะสรุปตามนโยบายเงื่อนไขการใช้งานใหม่นะฮะก็คือว่า backup รูปภาพด้วย Google Photos เนี่ยนะฮะได้ฟรีเหมือนเดิม แต่จำกัดปริมาณข้อมูลนะฮะไว้ที่ 15 กิกนั่นเองนะฮะ หากใช้งานเกินกว่านี้เนี่ยนะฮะก็จะต้องเสียเงินเช่าพื้นที่บริการเพิ่มนะฮะจากบริการของ GoogleOne นะฮะก็คือว่าจะต้องไปซื้อ storage เพิ่มนะฮะถ้าสมมุติว่า ตั้งแต่วันนี้นะฮะยังอยากเก็บรูปเหมือนก่อนนะฮะแต่ว่ามันถูกคิดรวมกับตัวของ Google Account 15 กิกไปแล้วนะฮะถ้าอยากได้เพิ่มเนี่ยก็ต้องไปสมัครตัวของ GoogleOne นะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่คุณผู้ชมส่วนใหญ่นะฮะค่อนข้างที่จะให้ความสนใจนะฮะก็คือว่ารูปภาพก่อนหน้านี้ที่อัปโหลดตั้งแต่เมื่อวานถอยหลังไปต้นไปเนี่ยนะฮะ จะถูกลบไหมนะฮะก็คือว่าสรุปแล้วนะฮะรูปภาพและวิดีโอทั้งหมดนะที่ถูกอัปโหลดก่อนวันที่ 1 มิถุนายนนะฮะ 2564 เนี่ยนะฮะ Google นะฮะจะไม่นับรวมกับพื้นที่ 15 กิกของ Google Account นะฮะเนื่องจากว่ายังอยู่ภายใต้นโยบายพื้นที่จัดเก็บข้อมูลของ Google Photos เดิมนะฮะดังนั้นแล้วนะฮะรูปภาพทั้งหมดนะฮะที่อัปโหลดก่อนวันนี้นะฮะก็จะไม่ได้รับผลกระทบใดๆนะฮะถ้าสรุปง่ายๆเลยนะฮะก็คือว่ารูปภาพที่อัปโหลดของเมื่อวานเนี่ยนะฮะตั้งแต่ 31 พฤษภาคมถอยหลังไปเนี่ยนะฮะจะยังอยู่ภายใต้นโยบายเดิมฮะแต่พอมาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะฮะจะอยู่ภายใต้นโยบายใหม่ซึ่งจะถูกคิดรวมด้วยนั่นเองนะฮะสรุปแล้วนะฮะก็คือรูปภาพเก่าจะไม่มีปัญหาใดๆนั่นเองนะฮะไม่ถูกลบนะฮะ การอัปโหลดรูปภาพนะฮะหรือว่าวิดีโอเนี่ยขึ้นไปยังคลาวด์ของ Google นะฮะแบ่งออกเป็น 2 รูปแบบดังนี้นะฮะก็คือคุณภาพต้นฉบับหรือว่า original quality นะฮะแล้วก็คุณภาพสูงนะฮะ high quality นะฮะ ซึ่งก็ตามชื่อเลยนะฮะ ก็คือตัวของคุณภาพต้นฉบับนะฮะหรือ original quality เนี่ยนะก็คือไฟล์ต้นฉบับแท้ๆเลยนะฮะถ้ามาแบบไหนอัปโหลดขึ้นไปแบบนั้นเลยนะฮะก็คือว่ามันก็จะเหมาะสำหรับคนที่อยากจะรักษาคุณภาพของรูปเอาไว้นะฮะ ซึ่งก็จะต้องแลกกับความที่ไฟล์ค่อนข้างจะมีขนาดใหญ่นะฮะ ส่วนคุณภาพสูงนะฮะก็จะถูกจำกัดความละเอียดรูปภาพนะฮะอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนะฮะ แล้วก็วิดีโอเนี่ยจะถูกจำกัดอยู่ที่ 1080 พิกเซลนะฮะ ซึ่งถ้าเกินกว่านี้นะฮะก็จะถูกย่อขนาดลงมาโดยอัตโนมัตินะฮะ หรือนะฮะถ้าสมมุติว่า มันขนาดเทียบเท่านะหรือว่าต่ำกว่านะฮะความละเอียดก็จะคงเดิมนั่นเองนะฮะ แต่จะถูกบีบอัดไฟล์นะฮะเพื่อประหยัดพื้นที่นั่นเองนะฮะซึ่งก็อาจจะทำให้สูญเสียคุณภาพจากไฟล์ต้นฉบับไปบ้างเล็กน้อยนะฮะซึ่งรูปภาพคุณภาพสูงเนี่ยนะฮะถูกออกแบบมาเพื่อประหยัดพื้นที่จัดเก็บข้อมูลให้ได้มากที่สุดนะฮะซึ่งเหมาะสำหรับผู้ใช้งานทั่วๆไปนะฮะที่ไม่มีปัญหาเรื่องของรายละเอียดนะฮะคุณภาพของภาพนะฮะแล้วก็วิดีโอนะฮะ โดยการอัปโหลดแบบคุณภาพสูงนะฮะจะได้รับความนิยมมากกว่านะฮะเนื่องจากว่าเดิมทีนะฮะตัวเลือกนี้นะได้สิทธิ์ในการอัปโหลดได้ฟรีนะฮะไม่จำกัดจำนวนด้วยนะฮะแล้วก็คุณภาพรูปที่ถูกโดนปรับจากอัลกอริทึมของ Google นะฮะก็ยังอยู่ในระดับที่สูงนะฮะเพียงพอนะฮะที่มองเผินๆนะฮะก็แทบจะแยกไม่ออกกับไฟล์ต้นฉบับเลยนะฮะส่วนกรณีหลังวันที่ 1 มิถุนายน 2564 หรือว่าวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็อาจจะได้ประโยชน์ในเรื่องของการประหยัดพื้นที่เก็บข้อมูลแทนนะฮะ คุณผู้ชมฮะถ้าคุณผู้ชมได้ยินชื่อเว็บเบราว์เซอร์ที่จะพูดต่อไปนี้นะฮะคุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยนะก็อาจจะอ๋อเลยทันทีนะฮะเนื่องจากว่า ถือว่าเป็นเว็บเบราว์เซอร์หนึ่งนะฮะที่อยู่มายาวนานเหมือนกันนะฮะก็อยู่มาอายุจะ 26 ปีแล้วนะฮะ ก็คือ Internet Explorer นั่นเองนะฮะหรือที่เรานะฮะเรียกกันสั้นๆว่า IE นะฮะซึ่งเป็นเว็บเบราว์เซอร์นะฮะจาก Microsoft เนี่ยนะฮะที่ได้ทำการเปิดตัวครั้งแรกนะฮะเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2538 ซึ่งปัจจุบันนี้นะฮะมีอายุเกือบจะ 26 ปีแล้วนะฮะ ตอนนี้นะฮะกำลังจะถูกยุติการให้บริการและเลิกสนับสนุนอย่างเป็นทางการบน Windows 10 ในวันที่ 15 มิถุนายน 2565 ตามคำประกาศของบริษัท ซึ่งก็หมายความว่าใน IE นะฮะตัว IE เนี่ยฮะปีหน้าเนี่ยนะจะถูกยุติการให้บริการแล้วนั่นเองนะฮะในปี 2565 ย้ำนะฮะย้ำตรงนี้เลยนะฮะว่ายังไม่ใช่ปีนี้นะฮะยังไม่ใช่ 15 มิถุนายนที่จะมาถึงนี้นะฮะ เป็นของปีหน้าย้ำนะฮะว่าปีหน้าฮะยังไม่ใช่ปีนี้นะฮะแปลว่าปีนี้ยังใช้งานได้ตามปกติอยู่นะฮะ โดย Internet Explorer เนี่ยนะได้รับความนิยมอย่างมากในอดีตนะฮะระหว่างปี 2545 จนถึงปี 2546 นะฮะเคยมีผู้ใช้งานมากถึง 93.4% จากเว็บเบราว์เซอร์นะฮะในตลาดนะฮะแต่หลังจากนั้นนะก็ค่อยๆเสื่อมความนิยมลงนะฮะจากการเก็บสถิติของ Star Counter นะฮะ พบว่าล่าสุดนะฮะเหลือสัดส่วนเพียง 0.63% เท่านั้นนะฮะ โดยนะฮะ Microsoft เนี่ยฮะได้เปิดเผยไทม์ไลน์นะตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะฮะว่าจะเริ่มยุติการให้บริการ Microsoft Teams บน IE นะฮะในวันที่ 30 พฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมานะฮะ จากนั้นฮะจะเลิกสนับสนุน Microsoft EdgeLegacy นะฮะในวันที่ 9 มีนาคม 2564 ก็ที่ผ่านมาอีกเช่นกันนะฮะ หลายๆคนนะฮะอาจจะไม่รู้จักนะฮะว่า Microsoft EdgeLegacy หมายความว่ายังไง มันคืออะไรนะฮะ เคยมีด้วยหรออะไรอย่างนี้นะฮะ คือตอนที่ Windows 10 ออกมาใหม่ๆฮะ จะมีตัวของ Microsoft Edge นะฮะติดเครื่องมาอยู่แล้วนะฮะ ซึ่งตัว Microsoft Edge ตอนนั้นนะฮะก็มาพร้อมกับ Windows 10 ช่วงแรกๆเลยนะฮะ ก่อนที่จะมาเป็นตัว Microsoft Edge ปัจจุบันนี้นะฮะที่ใช้ Chromium นะฮะ ก็คือเป็นตัว Microsoft Edge ดั้งเดิมนะฮะที่ส่วนใหญ่ช่วงสมัยก่อนนะฮะตอนที่ Windows 10 ออกมาใหม่ๆ หลายๆ คนจะมักใช้นะฮะเป็นทางผ่านในการโหลด Google Chrome นั่นแหละนะฮะ ก็ตัว Microsoft EdgeLegacy ก็คือ Microsoft Edge ในสมัยนั้นนะฮะซึ่งก็ถูกยุติให้บริการแล้วนะฮะเมื่อวันที่ 9 มีนาคมที่ผ่านมานะฮะส่วนปัจจุบันนี้ที่เราใช้ Microsoft Edge กันอยู่นี้อันนี้เป็นตัว Microsoft Edge ตัวใหม่นะฮะที่ใช้ตัวของ Chromium นะฮะในการใช้งานนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะฮะที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะฮะย้ำนะฮะที่ใช้อยู่ทุกวันนี้เป็น Microsoft Edge รุ่นใหม่ฮะแต่ว่าตัว Microsoft Edge ที่เราเคยใช้เป็นทางผ่านนั้นนะอันนั้นเป็น Legacy ซึ่งถูกยุติการให้บริการไปแล้วนะฮะ และหลังจากนั้นฮะตามมาด้วย Microsoft 365 บน IE นะฮะในวันที่ 17 สิงหาคม 2564 ก็คือสิงหาคมที่จะถึงนี้นะฮะ Microsoft 365 นะก็จะไม่สามารถใช้บน IE ได้แล้วนะฮะ พร้อมกันนี้นะฮะ Microsoft เนี่ยก็ได้ชักชวนนะฮะให้ผู้ที่ยังผูกติดกับ IE เนี่ยฮะเปลี่ยนมาใช้งาน Microsoft Edge แทนนะฮะ โดยอธิบายว่ามีข้อดีกว่ามากมายเลยนะฮะ ทั้งฟีเจอร์ที่ทันสมัย การทำงานที่รวดเร็ว ความปลอดภัยที่เชื่อถือได้ ความเข้ากันได้ของตัวอุปกรณ์นะฮะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะฮะ สำหรับใครนะฮะที่จำเป็นจะต้องใช้คุณสมบัตินะฮะบางประการของตัวของ IE เนี่ยนะฮะ ในตอนนี้ฮะสามารถที่จะทำผ่านฟีเจอร์ของ IE Mode ฮะฟีเจอร์ชื่อว่า IE Mode นะฮะบน Microsoft Edge ได้นะฮะ โดย Microsoft นะฮะบอกว่าจะเปิดให้ใช้งานได้กันถึงประมาณปี 2572 นะฮะ เป็นอย่างน้อยนะฮะ ก็คือว่าถ้าใครนะที่ใช้ตัวของ IE อยู่นะครับเพื่อจุดประสงค์บางอย่างอย่างนี้นะฮะ ซึ่งทำให้ไม่สามารถที่จะใช้ Microsoft Edge ปัจจุบันได้นะฮะ ก็คือตอนนี้ฮะสามารถที่จะใช้ฟีเจอร์ของ IE นะฮะใช้บน Microsoft Edge ได้แล้วนะ ก็คือเรียกได้ว่าตัวของ Microsoft Edge เนี่ยนะฮะ รวมทุกอย่างไว้เลยนะฮะทั้งความทันสมัยแล้วก็ความ อดีตนะฮะก็คือของตัวของ IE เนี่ยนะฮะสามารถที่จะทำงานพร้อมกันได้นะฮะบน Microsoft Edge ตัวเดียวเลยนะฮะซึ่งตัวฟีเจอร์นี้นะฮะน่าจะใช้งานได้ถึงปี 2572 นะฮะก็ใช้งานได้อีกยาวนานพอสมควรนะฮะ และทั้งหมดนี้นะฮะก็คือข่าวนะฮะที่ถูกยุติการให้บริการของ Internet Explorer นะฮะจบตำนานเกือบ 26 ปีของ Internet Explorer ที่อยู่คู่กับ Windows มาอย่างช้านานนะฮะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะฮะช่วงหน้าฮะมีข่าวน่าสนใจมาอัปเดตคุณผู้ชมนะฮะ คลิปที่เคยเป็นไวรัลนะฮะ CharlieBitMyFinger นะฮะกำลังจะถูกถอดออกจาก YouTube เร็วๆนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าทำไมนะฮะส่วนช่วงนี้พักกันสักครู่ สนับสนุนรายการโดย YouTube ช่อง Minenine ซื้อเครื่องมาไม่ถึงปีน้ำเข้าเครื่องซะแล้ว พังไหมเนี่ย ตัวจิ๋วแค่นี้เนี่ยนะ จะไปถ่ายเทียบกับรุ่นพี่ได้ iPhone SE 2020 เนี่ย เป็น iPhone แห่งยุคโควิด -19 เลยทีเดียว หัวชาร์จใหม่มาชาร์จกับ iPhone แบตเสื่อมเร็วมาก เกิดมาเป็นคู่ของ iPhone SE อย่างแท้จริง ติดตามทั้งหมดนี้ได้ในคลิปรีวิว iPhone SE 2020 จากประสบการณ์ผู้ใช้งานจริง 1 ปี เร็วๆนี้ บันเทิง สาระ รวมกันในรายการสาระยามเช้าที่จะนำเกม Minecraft มาบวกกับความบันเทิง หาอะไรมากันโตเอ้ย creeper และใส่สาระเข้าไปขุดเหมืองใน Biome Mountain เราจะมีโอกาสเจอ emerald
เอเมอรัลด์
ทุกวันจันทร์เวลา 6 โมงเช้า พบกับการเอาชีวิตรอดครั้งใหม่ ที่มีลูกเล่นมากกว่าเดิม ทำให้ชีวิตสบายขึ้น แต่ก็มาพร้อมกับความท้าทายที่มากขึ้น ติดตามการเอาชีวิตรอดครั้งนี้ที่ไม่เหมือนเดิมได้ใน Minecraft เอาชีวิตรอดซีซั่นที่ 9 ทุกวันอังคารถึงศุกร์เวลา 8 โมงเช้า สนับสนุนรายการโดย YouTube ช่อง Minenine Facebook และ Instagram ปล่อยฟีเจอร์ซ่อนยอดไลค์และยอดวิวให้ใช้แล้ว Apple Music เตรียมให้บริการสตรีมเพลงแบบ Lossless ในราคาเดิม iPodTouch อาจกลับมาอีกครั้งในทรง iPhone 12 iPhone 12 Series ขึ้นแท่นสมาร์ทโฟนขายดีที่สุดในโลก กลับมาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการโลก IT นะฮะ ช่วงนี้ฮะเรานะฮะไปดูกันที่คลิป Charlie Bit My Finger นะฮะทำไมถึงจะถูกถอดออกจาก YouTube เร็วๆนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปฟังข่าวนี้กันนะฮะ คลิป Charlie Bit My Finger นะฮะถูกอัปโหลดตั้งแต่ปี 2007 ฮะ และนับว่าเป็นหนึ่งในคลิปวิดีโอไวรัลบน YouTube นะที่มียอดวิวสูงมากๆคลิปหนึ่งเลยนะฮะ โดยทำไปได้ถึง 880 ล้านวิวนะฮะ นับตั้งแต่อัปโหลดวันแรกนะฮะจนถึงวันที่ถูกประมูลออกไป Charlie Bit My Finger นะฮะอาจจะถูกถอดออกจากเว็บไซต์ YouTube เร็วๆนี้นะฮะหลังจากที่มันนะฮะถูกประมูลเป็น NFT นะฮะหรือว่า Non-Fungible Token นะฮะมูลค่า 760,000 ดอลลาร์นะฮะ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยนะก็ประมาณ 23.8 ล้านบาทนะฮะซึ่งตัวของ NFT เนี่ยฮะนับว่าเป็นคริปโตเคอเรนซีประเภทหนึ่งนะฮะแต่มีความพิเศษนะฮะกว่าสินทรัพย์ดิจิทัลอื่นๆนะฮะตรงที่มันมีลักษณะเฉพาะนะทำให้ไม่สามารถที่จะทำซ้ำได้นะฮะแล้วก็ไม่มีอะไรมาทดแทนได้นะฮะให้ยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะก็ประมาณว่าเป็นงานศิลปะของแท้นะฮะที่มีอยู่ชิ้นเดียวในโลกเท่านั้นนะฮะโดยผู้ที่ใช้ NFT ซื้อมานะฮะก็จะได้เป็นผู้ครอบครองชิ้นนั้นเพียงคนเดียวเท่านั้นนั่นเองนะฮะ และถึงแม้ว่าคลิปวิดีโอดังกล่าวนะฮะจะยังปล่อยให้คนดูนะฮะสามารถที่จะเข้าไปดูได้ตามปกติเนี่ยนะฮะแต่คนที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะฮะก็คือผู้ที่ซื้อไปด้วย NFT นั่นเองนะฮะ โดยเหตุการณ์คล้ายๆอย่างนี้นะฮะก็เคยเกิดก่อนหน้านี้มาแล้วนะฮะในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะฮะคลิป NyanCat นะฮะหลายๆคนก็อาจจะพอรู้จักนะฮะตัวแมวสีเทาๆแล้วก็มีสายรุ้งตามอยู่ข้างหลังนะฮะตัวนั้นแหละฮะ NyanCat นะฮะได้ถูกประมูลนะฮะไปเป็น NFT นะฮะมูลค่า 580,000 ดอลลาร์หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 18 ล้านบาทฮะโดยในตอนแรกนะฮะคลิป Charlie Bit My Finger นะฮะถูกตั้งประมูลไว้ที่ราคาเริ่มต้น 99,999 ดอลลาร์ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 3.1 ล้านบาทนะฮะ แต่หลังจากนั้นนะฮะก็มีการประมูลที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะจากผู้ประมูล 2 คนก็คือ 3F Music แล้วก็มี Master นะฮะที่แข่งขันกันอย่างดุเดือดฮะจนสุดท้ายนะฮะ 3F Music นะฮะก็ชนะไปด้วย NFT มูลค่านะฮะ 760,999 ดอลลาร์นะฮะทำให้เขานะฮะกลายเป็นผู้ถือครองคลิปนะฮะดังกล่าวเนี่ยนะแต่เพียงผู้เดียวฮะตอนนี้นะฮะคลิป Charlie Bit My Finger นะฮะสามารถรับชมได้อยู่บน YouTube นะฮะแต่ก็ตอนนี้นะฮะกำลังรอการตัดสินใจจาก 3F Music อยู่นะฮะว่าจะปล่อยเอาไว้บน YouTube ให้คนดูดูต่อไปหรือว่าจะเอาคลิปออกไปนะฮะอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนั่นเองนะฮะ สายฟังเพลงน่าจะถูกใจเลยนะฮะ สืบเนื่องจากในช่วงของรอบโลก IT ที่ผ่านมานะฮะ ได้มีการบอกว่าตัวของ Apple Music นะฮะ จะมีการสตรีมเพลงนะในความละเอียดแบบ lossless นะฮะ ในราคาเท่าเดิมฮะ ซึ่งมันก็มีปัญหาตามมานะฮะ นั่นก็คือว่าตัวของหูฟังของ Apple นะแบบไร้สายเนี่ยนะฮะ ก็คือตัวของ AirPods Pro แล้วก็ AirPods Max นะฮะ ไม่ได้รองรับฟีเจอร์นี้นะฮะ ต้องให้ผู้ใช้งานเนี่ยฮะต้องต่อหูฟังแบบมีสายนะในการฟังฮะ แต่ว่าล่าสุดนะทาง Apple เนี่ยก็ได้ออกมาให้ข้อมูลว่าลำโพง HomePod แล้วก็ HomePod mini นะฮะรองรับฟีเจอร์ในการที่จะฟังความละเอียดสูงแบบนี้ได้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเลยนะฮะสำหรับผู้ใช้งาน HomePod แล้วก็ HomePod mini นะฮะ เนื่องจากว่าสามารถจะฟังเพลงนะในคุณภาพระดับ lossless ในบนลำโพงอัจฉริยะของตัวเองได้นะฮะ ซึ่งตอนนี้ฮะลำโพงทั้ง 2 ตัวนะฮะก็รองรับไฟล์เสียง AAC นะฮะของ Apple เนี่ยอยู่แล้วนะฮะ แต่หลังจากนี้นะฮะก็จะได้รับการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะฮะทำให้สามารถจะฟังเพลง lossless นะฮะอย่างตัวของ ALAC นะฮะหรือว่าย่อมาจาก Apple Lossless Audio Codec นะฮะก็จะทำได้อีกด้วยนั่นเองนะฮะ ซึ่งตัวของ AAC เนี่ยฮะก็จะมี bitrate นะฮะอยู่ประมาณ384 ถึง 450 ประมาณนี้นะฮะ แต่ส่วนของไฟล์ต้นฉบับเลยนะฮะ พวก lossless อะไรอย่างนี้นะ ก็จะมี bitrate ประมาณพันกว่าๆเลยนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็จะทำให้เวลาเราฟังเพลงกันในปัจจุบันเนี่ยก็จะถูกตัดทอนคุณภาพลงมานะฮะ ซึ่งเนื่องจากว่าตัวของไฟล์ตัวต้นฉบับนะฮะที่พันกว่ากิโลบิตนะฮะ per second เนี่ยนะฮะมีไฟล์ขนาดที่ค่อนข้างจะใหญ่ฮะ ดังนั้นแล้วนะฮะก็เลยจะจำเป็นนะฮะจะต้องถูกบีบอัดไฟล์นะฮะให้เป็นแบบ AAC นะฮะเพื่อจะได้มี ขนาดที่เล็กลงนั่นเองนะฮะซึ่งก็จะได้ไม่กินเน็ตเยอะมากนะฮะ โดยสาเหตุหลักๆเลยนะฮะที่ทำให้ AirPods Pro แล้วก็ AirPods Max นะไม่สามารถใช้งานฟีเจอร์นี้ได้นะเนื่องจากว่าตัวของหูฟังมีขนาดเล็กฮะแล้วก็เนื่องจากว่ามันใช้การส่งสัญญาณแบบบลูทูธฮะดังนั้นแล้วนะฮะมันก็เลยจะถูกตัดทอนความถี่ลงด้วยนะฮะดังนั้นแล้วนะฮะเวลาเราฟังเพลงแบบเสียบสายนะฮะก็จะได้ความละเอียดที่ดีกว่าการฟังในหูฟังบลูทูธนั่นเองนะฮะเนื่องจากว่ามันต้องจำเป็นนะฮะจะต้องตัดความถี่ลงนะฮะ แต่ว่าตัวของ HomePod นะฮะที่ทำได้นะเพราะอะไรนะฮะถึงมันจะใช้บลูทูธก็จริงแต่มันเป็นเหมือนกับว่าเป็นทางผ่านเฉยๆฮะก็คือ มือถือของเรานะฮะจะเปรียบเหมือนเป็นรีโมทคอนโทรลในการสั่งงาน HomePod ฮะซึ่ง HomePod เนี่ยก็จะต้องไปต่อ Wi-Fi อีกทีหนึ่ง ซึ่งถ้า HomePod ต่อ Wi-Fi นะฮะก็หมายความว่าที่จะสามารถที่จะดึงตัวไฟล์เพลงนะฮะที่มีความละเอียดสูงๆนะฮะสามารถที่จะมาสตรีมนะฮะบนตัวของ HomePod ได้นะฮะซึ่งอันนั้นก็เลยทำให้ทำไม HomePod นะถึงสามารถเล่นไฟล์แบบ lossless ได้นะฮะในขณะที่หูฟัง Bluetooth นะฮะไม่สามารถจะเล่นได้นั่นเองนะฮะซึ่งถ้าสมมติอยากจะให้หูฟังแบบ Bluetooth เนี่ยนะฮะเล่นได้นะฮะอาจจะต้อง ให้หูฟังเนี่ยต่อ Wi-Fi หรือเปล่านะฮะอันนี้ก็ต้องไปลองคิดกันนั่นเองนะฮะ แต่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะสำหรับใครที่ชอบฟังเพลงนะฮะก็จะได้ฟังความละเอียดแบบใกล้เคียงกับต้นฉบับเลยนะฮะในราคาเท่าเดิมฮะประมาณ129 บาทนะฮะ USB Implementers Forum หรือ USBIF เนี่ยนะฮะได้ออกมาประกาศว่า USB เวอร์ชัน 2.1 ฮะในอนาคตเนี่ยนะฮะจะรองรับการจ่ายไฟได้สูงสุดถึง 240 วัตต์เลยนะฮะซึ่งมากกว่าเวอร์ชันก่อนนะฮะอยู่หลายเท่าตัวเลยนะฮะทำให้ต่อไปนี้นะผู้ใช้สามารถที่จะใช้ชาร์จคอมพิวเตอร์ gaming สเปคหนักๆนะฮะหรือว่าจอขนาดใหญ่ได้แล้วนะฮะโดยกลุ่ม USBIF นะฮะได้เรียกมาตรฐานการชาร์จไฟ 240 วัตต์ครั้งนี้ว่า Extended Power Range หรือว่า EPR นะฮะ ซึ่งสเปคในส่วนของกระแสไฟหน่วยแอมแปร์เนี่ยนะฮะก็ยังจ่ายได้สูงสุดแค่ 5 แอมป์เหมือนเดิมฮะ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือสเปคในส่วนของโวลต์นั่นเองนะฮะ จากปกติ Max อยู่ที่ 20 โวลต์ฮะ แต่ว่าใน USB-C 2.1 เนี่ยนะฮะ จะสามารถดันได้สูงสุดถึง 48 โวลต์เลยทีเดียวนะฮะ อย่างไรก็ตามนะฮะ ตัวของอะแดปเตอร์นะฮะ แล้วก็สายชาร์จนะฮะ ที่จะรองรับการชาร์จไฟแบบใหม่ใน USB-C 2.1 นี้นะฮะ น่าจะมีสัญลักษณ์ที่สังเกตง่ายนะฮะ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์พิเศษด้วยนะฮะ แถมสายชาร์จนะฮะก็ยังจะต้องรองรับกระแสไฟ 5 แอมป์แล้วก็ 50 โวลต์อีกด้วยนะฮะ ถึงจะสามารถใช้งานร่วมกับ USB-C 2.1 ได้แบบเต็มกำลังนั่นเองนะฮะ โดยปัจจุบันฮะสหภาพยุโรปนะฮะหรือว่า EU เนี่ยนะก็กำลังยื่นเรื่องให้พอร์ตชาร์จ USB-C นะเป็นมาตรฐานสากลฮะ แบรนด์มือถือทุกค่ายฮะต้องปรับมาใช้ตามฮะ รวมถึง Apple นะฮะที่จนตอนนี้นะก็ยังใช้พอร์ต Lightning นะฮะกับ iPhone 12 Series อยู่นั่นเองนะฮะ ซึ่งก็น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับหลายๆคนที่มี Ecosystem ที่ใช้ของ USB-C อยู่แล้วนะฮะ ถ้าต่อไปนี้ฮะ USB-C 2.1 เนี่ยฮะใช้อยู่ในทุกอุปกรณ์เนี่ยนะฮะ ก็จะสามารถชาร์จได้ค่อนข้างจะรวดเร็วกันเลยทีเดียวนะฮะ ก็คือชาร์จแป๊บเดียวก็สามารถจะใช้งานได้เลยอะไรประมาณนี้นะ ก็น่าจะเป็นข่าวดีกันเลยทีเดียว และทั้งหมดนี้ก็คือรายการโลก IT ในวันนี้นะฮะ ก็มีข่าวสารมากมายเลยนะฮะ ทั้งสรุปประเด็นของ GooglePhotos นะฮะ ว่าสรุปแล้วนะฮะ รูปอัปโหลดก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะ จะหายหรือไม่นะฮะ ก็ได้ตอบคำถามไปแล้ว แล้วก็ต่อไปนี้นะฮะ ทุกคนก็จะได้เข้าใจกันตรงกันนะฮะว่าทำไม YouTube ถึงมีโฆษณาขึ้นทุกคลิปเลยนะฮะ ก็จะได้เข้าใจตรงกันนั่นเองนะฮะ ใครจะไปคิดฮะว่าคลิปที่ถ่ายกันเล่นๆนะฮะของพ่อแม่กับลูกเนี่ยนะฮะ จะกลายเป็นคลิปที่เป็นไวรัลนะฮะ แล้วก็กระแสโด่งดังนะฮะ จนมียอดดูที่ 880 ล้านวิวนะฮะ แล้วก็ข่าวดีนะสำหรับสายฟังเพลงนะฮะ ที่ Apple Music สามารถที่จะสตรีมเพลงแบบLossless ได้นะฮะ ในราคาเท่าเดิมด้วยนะฮะ 129 บาทต่อเดือนนะฮะ ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับสายฟังเพลงมากๆเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนภาพปิดท้ายวันนี้เนี่ยเราพาไปดูจันทรุปราคานะฮะ บางส่วนเนี่ยนะฮะ คือถ้าเป็นทางพวกตะวันตกอย่างนี้นะฮะเขาจะเรียกนะฮะว่า supermoon สีเลือดแห่งฤดูดอกไม้บานนะฮะ แต่ว่าในไทยของเราเนี่ยจะเห็นแค่บางส่วนเท่านั้นนะฮะ ซึ่งตรงกับคืนวันวิสาขบูชานะฮะ 26 พฤษภาคม 2564 ที่ผ่านมานั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูภาพ ความสวยงามนี้กันนะฮะ เราปิดท้ายกันในภาพนี้นะฮะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ